โอ้โห บนโลกนี้ข้าแซ่หลง ไม่เหลือญาติมิตรอีกแล้ว
พูดอะไรอย่างนั้น ข้านี่ไงมิตรของท่าน
ไม่ต้องร้องนะเสียเอ๋อ พ่อแม่ของเจ้า จะคุ้มครองเจ้าจากบนฟ้า ต่อไปในวังนี้ ข้าจะให้ความเป็นธรรมกับเจ้าเอง เจ้าเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายอย่าหลั่งน้ำตาง่ายๆ ต่อไปจะยังกล้าช่วยรัชทายาทแอบขี้เกียจอยู่ไหม
โอ้ย
เจ็บมือไหม จะไม่เจ็บได้ยังไง ใจข้านะ เจ็บกว่ามือของเจ้าอีก
คุณชาย หยุดดื่มเถอะ จะเมาเอานะครับ
รู้ความจริงแล้วยังไง พี่ใหญ่ ท่านพ่อท่านแม่ ก็กลับมาไม่ได้อีกแล้ว
จวนสกุลปัง
ท่านปัว ท่านปัว ทำไมถึงดื่มหนักขนาดนี้
โอ้โห บนโลกนี้ข้าแซ่หลง ไม่เหลือญาติมิตรอีกแล้ว
พูดอะไรอย่างนั้น ข้านี่ไงมิตรของท่าน
ใช่ หัวพูดถูก โชคดีที่มีท่าน หากแม้แต่ท่านก็ยังไม่ใยดีข้า ข้าแซ่หลงก็จะไร้ที่พึ่ง
พูดเหลวไหลอะไรเนี่ย ข้าจะไม่สนใจใยดีท่านได้ยังไง
เช่นนั้นก็ดี
夜雨化成秋，醉觥筹。梦未生，泪先流。千代双眸，盈盈手。薄妆难掩真恨流。
冷月之床头，离何愁？不如今生笑里一曲会长留。
ไม่ว่าทุกข์ใจเรื่องอะไร
愿借问
ฮัวฮัวก็หวังว่า
是否
ท่านปัวจะเปิดใจบอกกับฮัวฮัวได้
相守？
ให้ฮัวฮัวแบกรับ ร่วมกันกับท่านปัว
胭脂泪，浮空楼，朝雨晚风为谁忧？生生念，生生念，念白头此生
ไป
此缘。生生念，生生念，念白头此生此缘。
ข้าไม่ไปหรอก
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ยโอ้
ท่านชาย
โอ้ย
ข้ามานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ยังจะกล้าพูดอีกเหรอ เมื่อคืนน่ะท่านตอแยไม่เลิกเลยเอาแต่กอดขาข้าไม่ยอมปล่อยข้าพยายามหนีแล้วแต่ก็หนีไม่ได้โอ้เจ็บจังเลยโอ้
เหตุใดข้าต้องกอดขาของท่านด้วยล่ะ
ก็จะไปรู้ได้ยังไงเล่า โอ้
ข้าน้อยก็ทำเสื่อมเสียจริงๆเหรอ ท่านชายล่วงเกินแล้วขออภัยด้วย
ช่างมันเถอะข้าไม่เป็นไรหรอก เพียงแต่ท่านยังไม่ได้แต่งกับพี่ข้าเนี่ย มาตามตอแยพี่ข้าอย่างเงี้ยคงจะไม่ดีต่อชื่อเสียงของท่านนะยังดีที่เมื่อคืนข้าผ่านมาเห็นพอดีเลยกอบกู้ชื่อเสียงท่านไว้ได้
ขอบคุณท่านชายมาก ไม่ทราบว่าเมื่อคืนข้าได้ล่วงเกินหัวหรือไม่
เออ เออ ว่าที่พี่เขยจำไม่ได้จริงๆเหรอ
จำไม่ได้สักนิด
อ้าว แย่แล้วสิ
อุ๊ย
งั้นจะทำไงดี เมื่อคืนมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราแท้ๆแต่ท่านกลับจำอะไรไม่ได
เรื่องอย่างนี้นี่
้
อย่าบอกนะ ว่าเมื่อคืน ข้าทำอะไรท่านชายเหรอข้า
พี่เขยวางใจข้าจะรับผิดชอบจะไม่ทับแล้วทิ้ง
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว นี่